สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับ ช่วงนี้ห่างหายการรีวิวและการไลฟ์สดไปหลายวันนะครับเนื่องจากผมติดภารกิจนะครับที่ศาลนะครับ ก็มีการไปขึ้นศาลนะครับหลายวันนะครับ แล้วก็ เป็นคดีเกี่ยวกับพวก เรา ฟ้องเช็คฟ้องอะไรประมาณนี้ครับ แต่ก็เห็น มีหลายคนนะครับ ส่งมาถามเข้ามานะครับว่า เราไปแซงคิวบ้างนะครับ การจัดคิวบ้างนะครับผมก็ไม่ขอตอบอะไรผมขอตอบในภาพรวมนะครับผมขอตอบในภาพรวมนะครับ เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนะครับอธิบายให้ฟังว่าคิวนะครับคิวคืออะไรก่อนนะครับ คิวนะครับคือการเรียงลำดับนะครับคือการเรียงลำดับนะครับ first in first out นะครับก็คือ เข้าก่อนนะครับออกก่อนนะครับ แต่มันก็มีข้อยกเว้นนะครับ มันมีข้อยกเว้นซึ่งผมว่ามันเป็นระบบสากลทั่วโลกนะครับ อันนี้จะพาชมภาพบรรยากาศในอู่ในการทำงานก่อนนะครับ มันเป็นการทำงานที่เป็นสากลทั่วโลกนะครับ first in first out แต่ first in first out ไม่ได้หมายความว่าเข้าก่อนออกก่อนเสมอไปนะครับ ยกตัวอย่างเช่นสมมติเป็นคลังสินค้านะครับ first in นะครับ first out นะครับก็คือสินค้าที่เข้ามาก่อนนะครับมันก็จะต้องออกก่อน แต่มันมีสินค้าที่เข้ามาทีหลังนะครับบางประเภท ที่อายุการใช้งานมันสั้นนะครับมันจำเป็นต้องแซงคิวออกก่อนอันนี้ผมยกตัวอย่างให้ฟังนะครับว่า มันไม่ได้เป็นกฎตายตัวนะครับในการทำงานเพราะฉะนั้นเราจะทำงานตามความเป็นจริงนะครับตามความเป็นจริงนะครับทีนี้ผมมายกตัวอย่างให้ฟังอีกนะครับว่าไม่ใช่ยกตัวอย่างนะครับอันนี้เป็นการทำงานเลยนะครับเป็นการทำงานของผมเลยนะครับ ก็คือสมมติว่ามีรถเข้ามาพร้อมกันผมยกตัวอย่าง2คันนี้ก่อน คันนี้เป็นรถ16ล้อนะครับเป็นรถ16ล้อของยักษ์เขียวนะครับ เข้ามาก่อนรถคุณบอยใจบุญ1เดือนนะครับ เข้ามาก่อนรถคุณบอยใจบุญ1เดือนถ้าทุกคนเห็นเฮ้ยทำไมมันเท่ากันวะ อันนี้ก็คือเราใช้สายตามองนะครับแต่ถ้าเราใช้เหตุผลมองนะครับ อันนี้ที่ผมมาพูดนะครับก็ไม่ได้ไปอะไรนะครับก็มาชี้แจงลูกค้าทุกท่านเรารักกันทุกคนนะครับ อันนี้ถ้าเราใช้เหตุผลมองนะครับสองคันนี้คันนี้เข้ามาก่อนเดือนหนึ่งครับคันนี้เข้ามาตามหลัง1เดือนนะครับ ผมมองตัวอย่างสองคันนี้ก่อนนะครับ เพราะมีคนบอกว่าผมเป็นเพื่อนคุณบอยแล้วทำไมรถคุณบอยเร็วจังคุณบอยเขาก็เครียดนะครับว่าทำไมเร็วจังนะครับแต่ว่าผมจะอธิบายให้ฟังละเอียดเลยนะครับ ที่เจ้าของรถยักษ์เขียวก็พรรคพวกกันนี่แหละครับนี่ก็พรรคพวกกันนะครับก็คันนี้เข้ามาก่อน1เดือนแต่เอ๊ะ ทำไมเขาถึงทำได้เท่ากัน ก็เพราะว่าคันนี้นะครับเข้ามาก่อน1เดือน1เดือนที่เข้ามานะครับ1เดือนที่เข้ามาเรามาทำช่วงล่างก่อนไงครับ เราต้องทำช่วงล่างก่อนมาถึงจะขึ้นตัวถังได้นะครับอ้าว แต่ในทางกลับกันนะครับในทางกลับกันเราก็ทำช่วงล่างไปเสร็จ1 เดือนใช่ไหมครับ พอช่วงล่างเสร็จ1 เดือนปุ๊บ มันก็เท่ากับคันนี้ เข้ามาก่อนมาเข้าทีหลังนะครับพอคันนี้เข้ามาทีหลังปุ๊บแต่ตัวเนี้ย มันขึ้นตัวถังได้พร้อมกับคันนี้เลยครับขึ้นพร้อมกันนะครับแต่คันนี้เข้ามาก่อน1 เดือน อันนี้คือเราใช้หลักเหตุและผลทำนะครับ แต่ถามว่า ทำไมเราไม่รอขึ้นตัวถังคันนี้ก่อนแล้วคันนี้มารอแล้วเราจะรอทำไมครับในเมื่อเรามีช่างอะครับเรามีช่างอยู่ตั้ง2 ชุดนะครับ เขาก็ขึ้นพร้อมกันของเขานะครับเนี่ยเห็นไหมครับ แต่พอขึ้นเท่ากันนะครับพอขึ้นเท่ากันนะครับ เราทำกันไหนก่อนครับเราก็มาทำท้ายหมุนกันนี้ก่อนนะครับนี่คือท้ายหมุนนะครับ แต่ท้ายหมุนของคุณบอยยังไม่มีนะครับยังไม่มีนี่คือยังไม่มีนะครับ อันนี้ก็คือการจัดการของผมนะครับ เพราะฉะนั้นน่ะ คำว่าแซงคิวเนี่ยบางทีบอกว่าผมไปรับเงินบ้างอะไรบ้างก็ไม่ค่อยถูกนะครับ อันนี้พอมันเสมอกันมันเสมอกันเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ย ไอ้คันที่มาก่อนช่างทำหมุนท้ายก็มาทำกันนี้ก่อนแต่คันนี้เรายังไม่ทำนะครับแต่ที่เรายังไม่ทำมันก็มีช่างที่เขาเตรียมพื้นฐานไว้แล้วนะครับสองอันนี้อันนี้ยกตัวอย่างให้ฟังนะครับ ยกตัวอย่างให้ฟังว่า ในการเรียงเป็นยังไงทีนี้ เราก็มา ถามว่ามีรถอีก2 คันนี้นะครับ รถเอกชัยนะครับเอกชัยเสร็จก่อนรถปีชา นี่คือรถเอกชัยนะครับรถเอกชัยนะครับ รถเอกชัยเนี่ยก็คือเรามาคุย option วันเดียวเสร็จตั้งแต่วันแรกจนวันสุดท้ายนะครับ ก็คือไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรเลยนะครับรถของคุณปีชานี่เรารักกันกับคุณปีชานะครับเขาก็เข้าใจเราก็เข้าใจ รถของคุณปีชานะครับเปลี่ยนแบบไป3 ครั้งนะครับ ผมรื้อตัวถังใหม่นะครับรื้อตัวถังใหม่ไป3 ครั้งก็คือคันนี้นะครับและคุณปีชาก็เพิ่มเงินให้ผมอีก50,000นะครับซึ่งจริงๆผมก็ ขาดทุนนะครับ50,000แต่ว่าด้วยความที่อยากให้รถไปจบนะครับก็โอเคแล้วก็โอเคนี่รถคุณปีชาก็เลยตามหลังรถคุณเอกชัยอย่างเงี้ยครับ รถคุณปีชาเข้ามาก่อนแน่นอนครับเนี่ยครับคนทำกันเต็มหมดนะครับแต่รถเอกชัยเนี่ยเขาไม่มีการเปลี่ยนแบบเลยแล้วระยะเวลาเขาจะสั้นกว่ารถคุณปีชาเนี่ยเมื่อก่อนไม่มีหมุนหน้าเต็มระบบไม่มีเวทีไม่มีสไลด์ขึ้นพอผมหลังจากรีวิวไปคุณปีชาก็เปลี่ยนใหม่ทั้งหมดผมก็รื้อทิ้งทั้งหมดแล้วก็ขึ้นใหม่ทั้งหมดนะครับพอขึ้นใหม่ทั้งหมดเสร็จก็มารื้ออีกรอบ2 รอบ3 รอบอันนี้คุณปีชาเขาเข้าใจนะครับ อันนี้คุณปีชาเขาเข้าใจเพราะฉะนั้นรถเอกชัยนะครับไปแล้วนะครับทำสีไปจะออกแล้วนะครับแต่รถปีชาก็จะทำสีอีกไม่กี่วันเพราะว่าตอนนี้เหลือขั้นตอนการเจียตัวถังตัวพ่นสีแล้วนะครับ อันนี้ก็คือยกตัวอย่างให้ฟังอีกหนึ่งอันนะครับ ทีนี้มาถามว่าเอ๊ะทำไมรถสองคันนี้ไม่คืบหน้ารถเสืออีสานกับรถเพชรลำเพลินนะครับ ทำไมสองคันนี้ไม่คืบหน้าเลยโดนแซงคิวไปหมดเลยนะครับ คือคันนี้เขาสั่งหยุดนะครับ รถเพชรลำเพลินเขาสั่งหยุดนะครับรถเสืออีสานเขาสั่งหยุดนะครับสั่งหยุดทำนะครับ เขาก็ต้องโดนแซงคิวเป็นธรรมดานะครับสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ ทีนี้นะครับอันนี้เข้าใจแล้วใช่ไหมครับ ทีนี้ถามว่าแล้วรถคุณหนุ่ยมาอยู่นี่นะครับ รถคุณหนุ่ยนะครับก็ทำตามปกติทำเรียงตามคิวปกตินะครับ1 2 3มาตามปกตินะครับ แล้วก็รถคันนี้ก็เรียงต่อมาอีกคันนะครับอันนี้เข้าตามหลังมันก็เรียงกันตามปกตินะครับ ทีนี้ ถามว่าเราทำคันนี้เสร็จแล้วใช่ไหมครับขึ้นลายคันนี้เสร็จแล้วเราต้องทำคันไหนต่อ2คันนี้ถึงจะหุ้มเสร็จก่อนก็ทำไม่ได้นะครับ ผมต้องไปทำรถศิลปินอีสานก่อนนะครับขึ้นลายรถศิลปินอีสานแล้วมาขึ้นลาย2คันนี้เรียงกันนะครับมันจะเป็นงานแบบนี้นะครับอันนี้ฝาก พี่ๆทุกท่านที่สนับสนุนผมเข้าใจผมด้วยนะครับ ทีนี้ มันมีอีกนะครับรถแห่มันมีหลายประเภท มันมีรถบัสหลายประเภทนะครับ ผมจะเรียงลำดับให้ฟังนะครับ รถบัสต่อใหม่นะครับอย่างเช่นวันนี้แบบนี้รถบัสต่อใหม่นะครับ รถบัสต่อใหม่เราก็จะเรียงตามคิวของรถบัสต่อใหม่เท่านั้นนะครับ เราจะไม่เอารถมาแบบซ่อมหน้าอย่างเดียวนะครับมาต่อคิวมันเป็นไปไม่ได้เพราะว่าซ่อมหน้าประมาณอาทิตย์เดียวเขาเอารถออกไปแล้วนะครับแต่รถต่อใหม่เนี่ย6 เดือน 7 เดือนนะครับ อันนี้ก็รถบัสต่อใหม่เรียงเฉพาะรถบัสต่อใหม่รถทำภายในเรียงเฉพาะรถบัสทำภายในใครมาก่อนออกก่อนครับรถทำภายในรถแปลงตัวถังเรียงตามเฉพาะรถแปลงตัวถังนะครับ อันนี้ทุกคนเคลียร์นะครับ ทีนี้ ต่อนะครับก็ กลับมาที่รถแห่นะครับรถกระบะนะครับจะเรียงตามเฉพาะรถกระบะเท่านั้นนะครับเพราะช่างรถกระบะนะครับผมไปยกพาไปดูรถกระบะ ช่างรถกระบะนะครับกับรถ แห่ขนาดใหญ่เป็นช่างคนละชุดกันนะครับ เป็นช่างคนละชุดกันนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูอันนี้รถ อย่างเงี้ยครับ นี่ครับ เราก็จะเรียงตามของรถกระบะซึ่งช่างเป็นช่างของรถกระบะสังเกตครับผมที่ดูอย่างนี้นะ อันนี้โพสเสร็จแล้วนะครับ นี่รถของคุณวุฒิชัยไดนาโมนะครับวุฒิชัยไดนาโมนี่โพสเสร็จแล้วนะครับนี่รถของนายซาวนะครับ นายซาว นี่ครับนี่รถแพรขวัญนะครับรถแพรขวัญนี่ก็มาครั้งเดียวแล้วตกลงจบเสร็จสับนะครับ นี่ก็จะเรียงไปตามนี้เลยนะครับนุ่นรถแพรขวัญนะครับ คือนะครับถ้าท่านตกลงไว้แล้วไม่เปลี่ยนแปลงอะไรนะครับมันก็จะเรียงไปตามงานที่ผมบอกนะครับ เนี่ยครับมันจะเรียงมาตามงานที่ผมบอกนะครับ แต่มันมีรถอีกประเภทหนึ่งนะครับ เอ้ยผมไม่เร่งผมไม่เร่งเราก็พยายามขอนู่นขอนี่ขอพี่เอาของเข้ามาเอาของไม่เข้าแม่เข้ามาพอจะเร่งขึ้นมาปั้ง พอคุณเร่งขึ้นมาคุณต้องต่อคิวครับทีนี้ครับ เพราะว่าเรากำลังเรียงลำดับของตัวถังมาแล้วครับทีนี้พออยู่ๆจะเอารถเข้ามาก่อนแต่เราอยากจะทำก่อนแต่ว่าไม่ทำนะครับพอไม่ทำปุ๊บเนี่ย พอเอ้ยตอนนี้ผมต้องการรถด่วนแล้วก็คือวันนั้นแหละครับคือวันที่คุณต่อคิว นะครับเพราะว่าเราข้ามขั้นตอนงานหมดแล้วช่างเราไปประจำอยู่คันอื่นหมดแล้วนะครับเราต้องทำคันที่เราทำค้างเหล่านี้เสร็จก่อนแล้วเราจะย้อนกลับไปหาคุณนะครับอันนี้ให้เข้าใจตรงนี้ก่อนนะครับ เพราะอย่างนั้นนะครับไม่ใช่ว่าเราพยายามจะเร่งรถแล้วผมยกตัวอย่างนะครับรถที่เขาเบรกงานไว้เงี้ย มาเบรกงานผมไว้นะครับ อย่างคันนี้นะครับเพราะว่า เบรกงานไว้นะครับคันนี้ อยู่ๆมาบอกว่าเฮ้ย ผมจะเอารถแล้ว ผมไม่สามารถตัดคิวเหล่านี้ได้นะครับ ก็ต้องเอาคันนี้ครับไปต่อคิวเขานะครับในการหุ้มตีโป่งนะครับอันนี้เข้าใจก่อนนะครับ ตรงนี้ต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนนะครับเพราะว่าหนึ่งยังไม่ได้ออกแบบนะครับยังไม่ได้ทำฝาประตูยังไม่ได้ทำอะไรคุณล้าหลังเขาอยู่แล้วนะครับเราคุณล้าหลังเขาแล้วเพราะว่าตอนที่เราสั่งหยุดหรือเราสั่งให้ทำเรื่อยๆนะครับงานมันก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับอยู่ประมาณนี้นี่จะให้ไปทันเขาแบบนี้ที่เขาเดินงานอยู่ตลอดเวลามันต้องใช้เวลาครับผมมันต้องใช้เวลาอันนี้เข้าใจผมด้วยนะครับแต่ไม่ใช่ว่าเราไม่ทำให้นะครับผมพาไปดูค่ะผมพาไปดู นะครับ แล้วก็รถที่มาเคลมนะครับรถที่มาเคลมก็ต่อคิวรถที่เคลมนะครับ รถที่เคลมนะครับ เรามาเคลมทีหลังเราก็ต้องต่อตามที่เคลมนะครับ นี่ก็รถ2 นาทีครับ2 นาทีนะครับอันนี้เขาก็ไปตามรางของเขาปกตินะครับอ่ะ อันนี้มาดูรถกระบะกันนะครับดูรถกระบะกันนะครับ เนี่ยครับ ไปตามที่ step หมดเลยนะครับไม่มีใครอย่างเงี้ย แล้วรถกระบะมันมีอยู่2ประเภทนะครับประเภทที่เข้ามาถึงปุ๊บ ทำตัวถังได้เลย ครับเนี่ยครับต้องมาทำช่วงล่างอยู่อย่างเงี้ยครับมันก็จะช้ากว่าเขานะครับเนี่ยมาทำไล่ช่วงล่างนี้มันก็จะช้ากว่าเขานะครับเพราะฉะนั้นรถที่เข้ามาถึงปุ๊บแล้วต่อตัวถังได้เลยมายังไงมันก็ต้องเสร็จก่อนนะครับมันเป็นเหตุและผลนะครับ อย่างเนี้ย จะเราขึ้นโครงหมดแล้วนะครับ เราไปต่อไม่ได้นะครับเพราะว่าถ้าเราไปต่อเนี่ยช่างที่ทำช่วงล่างเนี่ยครับเขาจะเข้าในรถไม่ได้เลยนะครับเขาจะเข้าใต้ท้องรถเนี่ยครับ ไม่ได้เลยนะครับดังนั้นเราต้องชะลอการทำตัวถังเพื่อให้ช่วงล่างมาเสร็จก่อนทีนี้ถ้ามีรถคันหนึ่งนะครับก็ทำตัวถังทำช่วงล่างมาจากบ้านแล้วเข้ามาต่อเลยไอ้นั่นมันก็ต้องไปก่อนมันเป็นเรื่องปกตินะครับ เราจะมารอว่าต้องทำช่วงล่างเสร็จก่อนแล้วอีกคันไม่ต้องทำอะไรมันเป็นไปไม่ได้ครับมันเป็นระบบบริษัทนะฮะ งานมันต้องเดินไปข้างหน้าเพื่อแลกกับเงินกับที่จะต้องมาเลี้ยงลูกน้องนะครับ อันนี้ทุกคนเคลียร์นะครับ นะครับเพราะฉะนั้นนะครับ เวลารถแห่เข้ามานะครับเราต้องตกลงให้เด็ดขาดนะครับ เด็ดขาดอย่างว่าเราทำไปเรามี option ตัวใหม่มาเราสั่งเราลื้อทำตามแต่อย่างคุณปีชานี่โอเคมากเลยนะครับ ก็คือเขารู้ว่าเขาแก้งานนะครับเขารอแล้วก็เป็นคิวของเขาแล้วตอนนี้พอเขาหยุดแก้ปุ๊บงานก็เดิน run เลยครับ ก็ run ไปตามคิวของเขาเลยนะครับอย่างรถคันที่สั่งหยุดก็ต้องหยุดนะครับ พอจะมาทำใหม่นะครับมันไม่ทันเขาอะครับถือว่าพี่ผมจะทำใหม่ผมต้องต่อคิวกันนี้สิมันต่อไม่ได้ครับเพราะว่างานอ่ะ มันคาอยู่เงี้ยครับยังไม่ได้สร้างโน่นยังไม่สร้างประตูสร้างเก๊สร้างอะไรเลยนะครับมันไปต่อไม่ได้นะครับมันต้องมาเริ่มงานพื้นฐานใหม่นะครับ ทีนี้มันจะมาเร่งเนี่ยมันเร่งไม่ได้มันเร่งไม่ทันแล้วล่ะครับ มันจะออกพรรษาแล้วจะมาเร่งเอา2 เดือนสุดท้ายผมเร่งไม่ทันเพราะผมมีคิวที่ต้องออกเพียบเลยนะครับ ครับเนี่ยอย่างเงี้ยนัดเขาออกพรรษาอย่างเงี้ยครับเนี่ยคันเนี้ย นี่ครับกระดาษโป๊เร่งกันอย่างเงี้ยครับยังเหลือหน้านะครับหน้ายังไม่เสร็จเลยนะครับ คือรถก็เร่งแล้วก็ไล่ตามคิวนะครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านตัดสินใจทำรถแล้วนะครับก็เดินหน้าให้สุดนะครับ แต่ถ้ามาเบรกกลางคันนะครับพวกผมก็มีปัญหาด้วยนะครับแต่ว่าเราก็ไม่ว่ากันนะครับแต่ว่าเราเวลาจะกลับมาใหม่นะครับมันต้องมาซ้อนต่อคิวเขานะครับเพราะว่า ช่างผมก็ถึงก็100 กว่าคนนะครับไม่ทันนะครับเรากำลังทำอยู่เงี้ยไอ้เรายกเลิกกลางคันไปทำรถของคุณเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ครับเพราะว่า มันเป็นการไงครับมันตัดชิ้นส่วนมันตัดชิ้นส่วนนะครับชิ้นส่วนมันจะหายนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยชิ้นส่วนพวกนี้ครับ นะครับยกตัวอย่างให้ฟังนะครับ นี่วันนี้คุณหนุ่ยเขาก็มานะครับมาเที่ยวคุณหนุ่ย สวัสดีครับสวัสดีครับนี่ เจ้าของรถนะครับก็มาเที่ยวนะครับมาเที่ยวชมนะครับเนี่ยของเขา เนี่ยครับคือเราจะยกเลิกกลางคันไปทำรถให้คุณทันทีไม่ได้นะครับเพราะว่าชิ้นส่วนที่เราตัดมาอย่างเงี้ยมันจะหายนะครับมันต้องทำให้เสร็จก่อนนะครับ แล้วก็ไปต่อนะครับมันจะทำ ทันทีไม่ได้ต้องขออภัยลูกค้าจริงๆเลยนะครับ ผมต้องขอโทษจริงๆอย่างเงี้ยครับ ให้เขาหยุดงานนี้แล้วไปทำต่อไม่ได้จริงๆครับ เพราะไอ้ชิ้นส่วนพวกนี้ครับเนี่ยที่ กระจัดกระจายและเกะละกะอยู่เนี่ยครับเนี่ยมันต้องทำให้เสร็จก่อนนะครับ แล้วถ้าเสร็จข้างเดียวนะครับแล้วไปทำคันอีกคันหนึ่งไอ้คันนี้ก็จะค้างยาวเลยครับเราก็ต้องไล่คันนี้ให้จบทั้งคันนะครับเราถึงจะไปต่อให้นะครับ อันนี้เลย ได้โปรดเข้าใจพวกเราด้วยนะครับเรายินดีจะบริการลูกค้าทุกท่านนะครับ แต่ได้โปรดเข้าใจพวกเราจริงๆนะครับมัน เนี่ยอย่างคิวหน้าคิวขากระจกนะครับก็จะไล่ไปตามคันเลยนะครับ ไล่ไปตามคันนะครับ พอ มันก็จะมีคิวโป๊อีกนะครับอ้าว คันนี้รถสอบุญวาดโป๊เสร็จแล้วนะครับเนี่ยโป๊เสร็จแล้ว โป๊เสร็จแล้วทำไมไม่ขัดพ่นสีมันมีคิวขัดพ่นสีครับ เนี่ยโป๊เร็วมากนะพวกผมนะครับโป๊เร็วมากนะครับคันนี้โป๊ประมาณ10 กว่าวันนะครับเนี่ยคันนี้โป๊เสร็จแล้วนะครับ แต่ก็ยังไปทำสีไม่ได้ครับเพราะว่าคนขัดพ่นสีมันติดคิวกันอยู่นะครับ ช่างสีเรามี30 กว่าคนนะครับไม่พอนะครับ เนี่ยครับจะสังเกตนะครับเนี่ยมองไปทางนู้นจะมีคนโป๊ทุกคันเลยนะครับ เนี่ย เห็นไหมครับมีคนโป๊ทุกคันหันมาทางนี้ก็มีคนโป๊หันมาทางนี้ก็มีคนโป๊นะครับ มีคนโป๊ทุกคันนะครับ หันมาทางนี้ก็มีคนขัดพ่นขาวนะครับ เนี่ยครับมันต้องขัดคันนี้เสร็จก่อนถึงจะไปคันโน้น อะไรประมาณนี้ครับคือเราจะทิ้งงานกลางคันไปไม่ได้นะครับ นี่เราจะทิ้งงานกลางคันไม่ได้เลยนะครับ แล้วก็ดูนะครับ เราทำเร่งยังไงครับข้างหน้ายังไม่โป๊เลยนะครับแต่ว่าขัดพ่นก่อนขัดพ่นก่อนเพื่อเร่งครับเพื่อเร่งงานนะครับ ระหว่างที่คนขัดพ่นตรงนี้ขากระจกนี่ครับมาพ่นกอเหล็กอยู่ตรงนี้เนี่ยครับ คนก่อเหล็กอยู่ตรงนี้นะครับก็เตรียมงานรอไว้อีก อันนี้เตรียมไว้หมดแล้วก็ยังไม่มีคนโป๊เลยนะครับรถบัสเนี่ยครับเนี่ย เพราะว่าเขาติดงานหมดนะครับ เราจะกระโดดมาคันนี้แล้วคันนี้โป๊คันนี้เพื่อเอาใจลูกค้าสมมติว่า ผมเคยเห็นที่อื่นนะผมไม่เอ่ยชื่อพอลูกค้ามากระโดดใส่คันนี้ทีกระโดดใส่คันนี้งานไม่เสร็จสักคันของผมคือผมจะไปเป็นคันๆนะครับไปเป็นคันนะครับนี่ครับถึงจะมาคันนี้ได้คันนี้ต้องรอเลยนะครับ แต่นี่อย่างเช่นเนี่ยเขาทำโค้งหน้าเนี่ยเขาทำมาแล้วมาถึงคันนี้ นะครับก็มาทำโค้งหน้าถึงคันนี้นี่เจ้าของเขาก็มายืนดูด้วยตัวเองนะครับ แล้วต่อไปทำคันไหนก็ต้องมาทำคันนี้ครับก็ไล่มาตามคิวครับ คืองานของผมมันเป็นอย่างนี้นะครับขออธิบายทุกท่านว่าเราไม่ได้เป็นคิวหลอกคันเราเรียกเป็นคิวช่างนะครับเราเป็นคิวช่าง ช่างโครงตัวถังนะครับจะมีโครงตัวถังรถใหญ่เขาจะขึ้นโครงของเขาอย่างเดียวแล้วก็ไป ช่างทำท้ายก็จะทำท้ายกันเดียวแล้วก็ไปนะครับ มาช่างช่วงล่างรถปิกอัพก็ทำของเขาแล้วก็ไปช่างไฟนะครับผมช่างไฟผมเยอะที่สุดนะ เพราะว่าผมเป็นคนทำไฟเองนะครับผมก็ฝึกคนขึ้นมาเรื่อยๆครับนี่รถศิลปินอีสานเนี่ยครับผมทำ พื้นเรียบเสร็จมานานแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวรอคันนี้ก็มาทำคันนี้แต่ศิลปินอีสานเนี่ย โอกาสที่คันอื่นจะแซงมีไหมมีครับเพราะว่าของเขาเนี่ยไฮดรอลิกเยอะมากนะครับ เยอะจริงๆนะครับไฮดรอลิกเขาเนี่ยมหาศาลเลยครับ แล้วก็ ยกตัวอย่างรถอีกคันนะครับ รถไอ้บารมีออนทัวร์นะครับ รถเขาเคลือบเสร็จก่อนนะครับเคลือบเสร็จทำสีเสร็จก่อนนะครับโดนส่งงานไปแล้ว4คันนะครับแต่เขาก็เข้าใจเพราะอะไรครับเพราะเขาให้ผมทำช่วงล่างเพิ่มนะครับเขาก็เลยต้องรอนะครับพอทำช่วงล่างเพิ่มคันนี้จะแซงอีกแล้วนะครับคันนี้ไม่มีไฮดรอลิกอะไรเลยนะครับไม่มีไฮดรอลิกอะไรเลยเพราะฉะนั้นคันนี้โดนแซงไปแล้ว3อาจจะโดนแซง4หรือออกพร้อมกับคันนี้นะครับคันนี้ครับ2คันนี้ครับมันเป็นวัฏจักรงานหรือมันเป็นเหตุและผลนะครับมันเป็นเหตุและผล นี่รถเอกชัยที่ผมบอกครับ เสร็จก่อนรถ อะไรนะปีชาเพราะว่าเขาขึ้นลายเสร็จก่อนนะครับเพราะเขาออปชั่นเขาไม่มีอะไรแต่ต่อไปก็เป็นปีชาแหละครับนะครับนี่คืองานที่ผมทำนะครับต้องขออภัยทุกท่านจริงๆนะครับที่อาจจะไม่ถูกใจนะครับแล้วถามว่าเนี่ยคันนี้ไผ่พงศธรทำไมไม่ออกสักทีครับ ทำไมไม่ออกสักที อันนี้คือรอคิวช่างเพ้นนะครับ รอมา 3-4 เดือนแล้วนะครับเนี่ยเขายังอยู่แบบนี้อยู่เลยนะครับผมก็ไม่รู้จะทำยังไงครับ นะครับตอนนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยผมพยายามทำอย่างดีที่สุดกับทุกๆท่านนะครับแต่ถ้าใครมาเจอผมจริงๆเนี่ยจะรู้ว่าผมทำงานหนักมากนะครับในแต่ละวันเนี่ยอาจจะมีโวกเวกโวยวายตามภาษาผมนะครับก็คือผมต้องคุมคนเป็นร้อยนะครับ แล้วก็คันนี้นะครับไม่เพ้นแล้วนะครับนี่ก็รอคิวช่างคนเดียวกันนะครับ รอคิวมี3คันนะครับ1ขาว1 2 3นะ แต่ว่าตอนนี้ผมเซ็ตช่างประจำบริษัทขึ้นมาแล้วนะครับถ้าใครสนใจนะครับให้ผมทำเนี่ยบอกเลยนะครับเพราะผมก็มั่นใจว่าผมเป็นคนให้สีได้ดี คนหนึ่งนะครับในการทำรถแห่และก็รถบัสนะครับ ช่าง paint ทำมาบางครั้งต้องมาถามผมด้วยซ้ำนะครับ ยิ่งถ้าลายกราฟิกทั่วไปนะผมว่าถ้าจะเอาความรวดเร็วนะครับ ก็คือ ใช้ช่างที่มันเร็วที่สุดนะครับ คือเราจะมาเร่งที่อู่อย่างเดียวไม่ได้ครับเพราะบางครั้งมันติดช่าง paint ติดช่างนู่นนี่นั่นนะครับเนี่ยคันนี้ครับผมก็ตามนะครับตามแล้วก็บอกกับทางเจ้าของรถว่าเอาไงนะครับเพราะมันนานเหลือเกินแล้วนะครับ ก็คือเราก็ จำเป็นต้องใช้ช่องในการทำงานนะครับ เราจำเป็นต้องใช้ช่องในการทำงานนะครับ อันนี้ก็ เนี่ยครับแล้วก็มาต้องแล้วก็รถทุกคันนะครับ ก็มีแถม เนี่ยครับทำงานให้ทุกคันเลยนะครับ ผมเดินทั้งวันนะ ผมเดินมุดขึ้นหลังคาโน่นนี่นั่นแล้วก็มีอีกประเภทนึงที่ผมบอกครับช่างครับพอรถจะออกนะครับ บางทีความซวยผมก็มีนะ ผมทำงานอย่างหนักมา5 วัน วันที่6นะครับ ผมไล่สดเอารถออก ผมต้องเอาช่างมารวมกันเพื่อเอารถออก ปรากฏว่ารถที่ลูกค้าไม่มีคนทำผมก็โดนดุนะครับเราก็ไม่ถือไม่โกรธไม่ว่ากันนะครับ แต่เวลามาดูงานนะครับ ผมแนะนำวิธีดูงานของลูกค้าทุกท่านนะครับ ให้ท่านจำไว้ว่าวันแรกที่มาดูงานนะครับ มันมีงานอยู่แค่ไหนนะครับ แล้ววันที่ท่านมามีงานเพิ่มขึ้นแค่ไหนนะครับ ให้ดูแบบนั้นนะครับ คือผมไม่ใช่ประเภทที่อู่ที่ว่าเอาใจเวลาท่านมาแล้วคนไปตุ้มตามตุ้มตามพอท่านจะออกไปแล้วเราออกตาม ให้ดูปริมาณงานว่าเฮ้ยมาวันนี้มันมีอะไรเพิ่มขึ้นไหมนะครับ ถ้าผ่านมาแล้วอุ้ยไม่มีเพิ่มขึ้นเลย อันนี้ด่าผมได้เลยนะครับ ผมเป็นคนที่จริงใจในการทำงานมากนะครับ ถ้ามาถึงวันแรกผ่านไป10 วันเฮ้ยเท่าเดิมเลยอ่ะตายเลยอย่างนี้ตายนะครับ เท่าเดิมตรงไหนเนี่ย มันก็มีประเภทนึงนะครับ อย่างเช่นกรณีอย่างเช่นรถใหญ่นะครับ รถใหญ่อย่างเงี้ย เดี๋ยวผมจะหยุด ปฏิบัติหมดครับ อย่างเช่นรถใหญ่นะครับ พอเราทำมาถึงระยะหนึ่งปุ๊บมาดูรถเฮ้ยทำไมเท่าเดิมอ่ะมันไม่เท่าเดิมครับ เพราะว่าเพดานนะครับมาโดนหุ้มอยู่ที่โรงเบาะนะครับเพียงแต่เรายังไม่ได้ขึ้นเราก็มาถามหน่อยเฮ้ยตรงนี้งานถึงไหนก็งานที่โรงเบาะอย่างเงี้ยครับ ผมพาไปดูโรงหุ้มนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้ปรับสัดส่วนนะ อย่างเงี้ยบอกเฮ้ยรถไม่ถึงไหนเลยทำไมว่าครั้งที่แล้วเท่าเดิม งานมันไปอยู่นู่นครับ มันจะแยกไปอยู่อีกที่หนึ่งนะครับ แยกไปอยู่อีกที่หนึ่งนะครับ แล้วคืองานบางทีตีหมวกอย่างเงี้ยครับก็จะแยกอยู่ที่หนึ่งนะครับ ลองดูช่างเลยครับผมว่าช่าง